สวัสดีค่ะ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ รถทรงสวยนะคะทุกท่าน คันนี้เป็น Toyota Corolla Altis นะคะ รถยนต์ปี ศูนย์หก แท้ค่ะ อดีตรถบริการส่วนบุคคลนะคะ ก็เรียกกันง่ายๆว่าเคยเป็นแท็กซี่มาก่อนนะคะทุกท่าน สภาพสีสวยทั้งคันค่ะ เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ ทรงสวยค่ะทุกท่าน ล้อแม็กทั้งสี่ล้อนะคะ เครื่องยนต์ สาม แซด อึดถึกทนนะคะ เครื่องดีค่ะ หัวฉีดนะคะทุกท่าน เป็นรถยนต์เกียร์ธรรมดานะคะ กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้าค่ะ ภายในสวยตามรูปนี้เลยนะคะ พวงมาลัยเป็น power แอร์เย็นฉ่ำค่ะทุกท่าน ช่วงล่างดีเลี้ยวซ้ายสุดขวาสุดไม่ดังนะคะ เชื้อเพลิงใช้สองระบบทั้ง ซี เอ็น จี และน้ำมันนะคะ คุ้มมากประหยัดด้วยนะคะ รถสภาพโดยรวมพร้อมใช้งานนะคะ ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนค่ะ วิ่งทางไกลได้ เล่มเอกสารชุดโอนครบเลยนะคะ สนใจนะคะ ห้าหมื่นเก้าพัน บาท สนใจดูรถได้ที่ถนนพระรามสอง บางขุนเทียน กรุงเทพมหานครนะคะ ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือต้องการนัดดูรถสายตรงไปได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยค่ะ นัดดูรถทดลองขับด้วยตนเองเท่านั้นนะคะ ไม่แนะนำการโอนมัดจำล่วงหน้าค่ะเพื่อประโยชน์แก่ตัวท่านเองสำหรับวันนี้นะคะ ขอลาไปก่อนพบกับแอดมินได้ใหม่ในคลิปหน้าฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ